สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็ หาทุกวัน ดูทุกวันส่องทุกวันนะครับ <laughs> นะหาทุกวันดูทุกวันส่องทุกวันนะครับก็แต่ละวันก็ได้พระมาไม่เหมือนกันละฮะนะครับ บางครั้งก็อาจจะ ได้มาเหมือนกันบ้างนะครับคล้ายๆกัน นะครับอาจจะวัดเดียวกันอะไรประมาณนี้นะแต่ก็คนละองค์อะไรประมาณนี้ นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ เท่าที่หาได้ส่วนใหญ่ผมชอบเล่นพระเก่านะครับผมแจ้งก่อนผมชอบเล่นพระเก่านะครับ พระใหม่ๆก็อาจจะยัง เล่นกับเขาไม่ค่อยเป็นนะครับยกเว้นองค์ไหนที่เขาพอพูดให้ได้ยินชัดๆหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ บางครั้งก็ถ้าเจอก็หยิบมานะครับถ้าเจอก็หยิบมานะฮะ ในการเล่นพระก็เหมือนเดิมแล้วครับหลักการในการเล่นในการใช้เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ผ้าเนื้อผ้าธรรมชาติความเก่า นะครับ ผมก็ใช้อยู่แค่สามอย่างนี้นะนะครับก็ใช้อยู่แค่นี้แหละ ที่เหลือก็หลังจากที่เราส่องแล้วเราก็ใช้หลักพินิจพิจารณา นะครับใช่ไม่ใช่นะครับ เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ นะฮะ เนาะเพราะว่าเราก็ถือว่าเรา เราอยู่ในส่วนที่เรา เอ่อ เป็นเซียนตัวใหญ่นะครับไม่ใช่เซียนใหญ่นะ คือท่านต้องเข้าใจก่อนว่านะครับถ้าเซียนใหญ่ นะครับ เขาจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าหนึ่งก็ มีความน่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้นะครับ สามารถเปิดราคาพระได้แพงอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ แต่ก็ฉะนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็อยู่ที่ความสบายใจของคนซื้อนั่นแหละนะครับว่าคนซื้อสบายใจแบบไหน นะครับสบายใจแบบไหนก็ซื้อทางนั้นนะฮะนะครับพระเครื่องไม่มีคำว่าแพงหรอก นะครับมันอยู่ที่เงินในกระเป๋าเราว่าเราพร้อมขนาดไหนมากกว่า นะครับเนาะฉะนั้นก็ ราคาพระก็มีอยู่ ลดหลั่นกันไป นะครับอาจจะพระออกมาจากที่เดียวกันแต่ราคาอาจจะไม่เท่ากันก็อยู่ที่ว่าพระอยู่กับใครด้วยอะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะไหนมาดูกันวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับ นะครับได้อะไรมาบ้างเนาะไหนมาดูกัน <coughs> เอ่อ วันนี้ก็ได้เคี่ยวมานะครับได้เคี่ยวมาชิ้นหนึ่ง นะ ได้เคี่ยวมาชิ้นหนึ่ง คือท่านต้องเข้าใจก่อนว่า เสือนะครับ เสือเขี้ยวแกะเนี่ยนะครับหลวงพ่อปานเนี่ยใครๆก็ต้องตีหลวงพ่อปานนั่นแหละฮะ นะครับใครๆก็ต้องตีทางหลวงพ่อปานนั่นแหละ นะครับหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ นะฮะ ท่านจะเป็นเอ่อเสือเขี้ยวแกะท่านจะโด่งดังมากนะครับเสือเขี้ยวแกะท่านจะโด่งดังมาก นะครับ คือไม่มีใครไม่รู้จักละฮะในการเล่นพระเนี่ยยังไงต้องรู้จักเสือเขี้ยวแกะหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย นะครับทำไมถึงเรียกว่าวัดบางเฮียครับ นะครับชื่อเรียกนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะฮะ นะครับเนื่องจากบริเวณวัดเนี่ยฮะจะมีตัวเงินตัวทองอยู่จำนวนมากนะเพราะเพราะแถวนั้นจะเป็นเขตน้ำก่อยนะครับ นะครับแล้วก็อีกชื่อหนึ่งของวัดก็คือวัดคลองด่านแต่ก็ก็ไม่ค่อยเรียกกันเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยนะฮะคือวัดมงคลโคทาวาสนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นะครับเสือของ เอ่อเสือหลวงพ่อปานเนี่ย นะครับท่านจะมีเอกลักษณ์นะฮะ นะครับท่านจะมีเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ของท่านก็จะเป็นเอ่อเสือหน้าแมว หูหนู ตาลูกเต๋ายันกอย่า นะครับแล้วก็มีทั้งอ้าปากและหุบปาก นะครับตัวนี้หุบปาก นะฮะตัวนี้หุบปากถ้าอ้าปากก็จะเห็นฟันเลยนะฮะอ้าปากก็จะเห็นฟัน นะครับมันก็มีทั้งแบบแบบแบบเป็นซีกแล้วก็แบบเต็มเขี้ยวก็มีนะบางทีเขี้ยวเขี้ยวหนึ่งนี่แกะได้ห้าหกตัวเอ้ยห้าตัว หกตัวมีไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับห้าตัวมีไหมก็น่าจะมี นะครับเห็นตามตำราเขาแจ้งว่านะครับบางเขี้ยวนี่สามารถแกะได้ถึงห้าตัวฮะ แต่ถ้าเป็นเขี้ยวเล็กๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าเสือสาริกานะครับ เขาจะเรียกว่าเสือสาริกา ฉะนั้นนะครับ หลวงพ่อปานท่านปลุกเสกเนี่ยนะฮะ นะครับท่านจะ เขาเรียกว่าไงล่ะ ท่านจะเสกปลุกเสกโดยใส่พระคาถาหัวใจเสือโคร่ง นะครับท่านจะปลุกเสกโดยใส่พระคาถาหัวใจเสือโคร่งนะฮะ นะครับคาถาหัวใจเสือโคร่งก็ ผมเคยอ่านเจอนะนะครับพยัคโคพยัคคานะครับ สุญญาสัปติอิติ ฮัม ฮัมเอ่อฮัมฮิมฮึมนะฮะนะครับ น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับน่าจะประมาณนั้น นะครับก็พูดถึงก็เด่นเกี่ยวกับด้านทางไหนละฮะนะครับเด่นเกี่ยวกับด้านทางไหน สายเหนียว ด้านอำนาจ นะครับ แล้วยังเด่นเกี่ยวกับด้านทำมาหากินเมตตามหานิยมนะครับทำไมทำไมถึงเด่นทางเมตตามหานิยมฮะ เสือน่ากลัวขนาดไหนเนี่ยนะครับก็ยังมีคนอยากพบอยากเจออยากเห็นนะครับฉะนั้นนะครับเขาถึงเรียกว่า เด่นเกี่ยวกับด้านเมตตานะขนาดน่ากลัวกลัวกลัวนะฮะแต่ก็ยังอยากเจอนะฮะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องเมตตานี่สุดๆนะครับแล้วก็เรื่องอำนาจนี่ก็ท่านเสือนี่เป็นเจ้าป่า นะครับฉะนั้นก็มีอำนาจนะครับ นะมีอำนาจเหมือนกัน นะครับ น่าใช้นะฮะเสือหลวงพ่อปานนี้น่าใช้นะครับผมผมว่าเป็นอะไรที่ดูแล้วมันดีนะ นะครับเป็นอะไรที่ดูแล้วมันดีเสือหลวงพ่อปานบางเฮียครับเสือหลวงพ่อปานบางเฮีย นะครับ นะฮะ ก็แกะจากเขี้ยวเสือนี่แหละครับแกะจากเขี้ยวเสือนี่แหละเขี้ยวเสือเนี่ยปกติเขี้ยวเสือจะตันนะครับ นานๆจะเจอเขี้ยวเสือกลวงนะครับสังเกตนะครับ แต่หมูเนี่ยจะเขี้ยวกลวงนานๆจะเจอเขี้ยวหมูตัน นะครับสังเกตนะเสือในเวลาเขี้ยวเสือเขาจะอันนี้เขาจะเสือจะเขาจะใช้แต่เขี้ยวเสือที่ออกกลวงๆนะ นะครับเนาะ ฉะนั้นก็อะไรที่หายากเขาก็จะชอบเอาตรงนั้นแหละครับมามาทำเป็นเครื่องรางวัตถุมงคล นะครับ นี่เป็นตลับเงินนะครับหลวงพ่อเงินนะฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ปีหนึ่งห้านะครับอย่างนี้ปีหนึ่งห้า คืออันดับแรกนะครับผมจะขอกล่าวให้ฟังก่อนว่า หลวงพ่อเงินเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้สร้างเฉพาะที่วัดบางคลานนะครับ นะครับ ในการปลุกเสกพร้อมกันในปีหนึ่งห้าเนี่ยนะมีอยู่หลายวัดนะครับมีอยู่หลายวัด นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดบางคลานนะครับวัดท้ายน้ำ นะครับ วัดท่าบัวทองนะครับวัดท่าบัวทองฐานก็จะเป็นเหลี่ยมนะฮะวัดท่าบัวทองนะครับวัดมูลเหล็ก นะครับวัดมูลเหล็กนะฮะ วัดหอไกลหอไกลในข้างหลังข้างหลังตรงรูปหล่อก็จะเป็นคล้ายๆกับ เอ่อดอกอะไรนะเขาเรียกดอกอะไรหน้านะครับ ดอกที่เป็นแฉกๆอ่ะนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะแล้วก็วัดวังกระทึงฮะวัดวังกระทึงนะครับวัดวังกระทึงแล้วก็วัดวังจิกวังจิกนี่ข้างหลังข้างหลังพระนี่ก็จะเขาจะเขาจะต่อเอาไว้นะฮะวจวังจิก นะครับนะฮะฉะนั้นหลวงพ่อเงินเอ่อ ปีหนึ่งห้าเนี่ยนะครับ ปลุกเสกกันหลายที่นะฮะออกหลายวัดพร้อมกันผมพูดอย่างนี้ดีกว่าออกหลายวัดพร้อมกันนะครับพุทธคุณนะฮะพุทธคุณนะครับจริงๆก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนจากกันหรอกแต่ค่านิยม ค่านิยมเนี่ยนะครับจะนิยมไปทางวัดบางคลานเยอะหน่อย นะครับจะนิยมไปทางวัดบางคลานเยอะหน่อยยิ่งคอแอลเนี่ยนะคุยกันแบบโอ้โหราคาแทบจะไม่รู้เรื่องเลย นะครับแพงมากฮะแพงมากนะครับนี่เป็นตลับเงินนะครับนี่เป็นตลับเงินผมล้างให้ละแล้วก็หลวงพ่อเงินนะพุทธคุณนะฮะหลวงพ่อเงินนะครับ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนำหน้ามาเลย แล้วก็ชื่อท่านนี่เงินคือชื่อนามมงคลอยู่แล้วฮะนะครับ โชคลาภเงินทองนี่นะฮะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเงินนะครับปีหนึ่งห้าองค์นี้ปีหนึ่งห้านะฮะองค์นี้ปีหนึ่งห้าข้างล่างต่อโค้ดสิบสี่สิบห้าอยู่นะ นะครับปีหนึ่งห้าตลับเงิน นะครับ ส่วนองค์นี้ องค์นี้เป็นพระกิ่งฮะเป็นพระกิ่ง นะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงินนะครับกิ่งสไตล์แบบนี้นี่นะฮะกิ่งสไตล์แบบนี้เนี่ยนะครับเราก็คงต้องตีลงทางวัดสุทัศน์ นะครับเพราะไม่มีบัวคว่ำบัวหงายนะแต่ผิวแต่ผิวพระเนี่ยนะฮะผมไม่รู้ว่าเขาเอาผิวผิวเข้าไปทำอะไรมานะครับผมไม่รู้ว่าเขาเอาผิวไปทำอะไรมาแต่ผิวพระดูมันดูเก่าดีคล้ายๆผมผมใช้คำพูดว่าคล้ายๆกับโดนความร้อนนะฮะ นะครับคล้ายๆกับโดนความร้อน นะครับแต่พระส่องแล้วมันดีนะพระส่องแล้วมันดีแล้วก็เลี่ยมเงินนี่เป็นนี่เป็นงานเลี่ยมเงินเอ่อ เขาเรียกว่าไงล่ะ นะครับนี่เป็นงานเลี่ยมงานเลี่ยมเงินน่าจะเป็นงานของร้านทองเงินสำเร็จนะฮะนะครับไม่ได้ไปให้ช่างเขาทำให้ใหม่นะครับผมเข้าใจว่างั้นนะผมเข้าใจว่างั้น นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเงินถ้าเป็นเงินของที่ช่างเขาทำก็จะอีกสไตล์อย่างหนึ่งนะส่วนใหญ่แล้วพวกนี้จะเป็นเงินพวกที่ไม่ขายตามร้านทองอยู่แล้วครับเป็นเป็นกรอบสำเร็จอะไรประมาณนี้ นะครับไม่ได้ให้ช่างเขาขึ้นใหม่อะไรประมาณนั้นแหละนะครับก็ขัดง่ายดีนะขัดง่ายดี นะครับผมใช้ยางลบๆก็โอเคนะองค์นี้กิ่งดังนะครับกิ่งดังนะครับอย่างนี้ตีลงทางวัดสุทัศน์ นะครับอย่างนี้ตีลงทางวัดสุทัศน์ ก็ พระกิ่งนี่ก็พุทธคุณนี่ครอบจักรวาลเหมือนกันนะฮะเขย่าทีดังไปสามโลกอะนะครับฉะนั้นพุทธคุณนี่โอ้โหก้องกังวานนะครับก้องกังวานนะฮะมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไป นะครับพุทธคุณครอบจักรวาลเหมือนกันพระกิ่ง นะครับองค์นี้ก็เลี่ยมเงินนะฮะองค์นี้ก็เลี่ยมเงิน สวยดีนะนะครับสวยดีนะฮะ องค์นี้นะครับก็เป็นงานเลี่ยมเงินอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นงานเลี่ยมเงินอีกชิ้นหนึ่ง ถ้าอย่างนี้เป็นพระนาคปกนะฮะนะฮะอย่างนี้เป็นพระนาคปกนะครับเนื้อชิน นะครับเนื่องจากว่าพระนาคปกเนื้อชินเนี่ยนะครับผมพูดตรงๆเลยนะขึ้นเยอะขึ้นหลายที่ นะครับขึ้นหลายที่ส่วนใหญ่ก็เขาตีกันลงทางไหนละฮะนะฮะตีกันลงก็หลายที่เหมือนกัน นะครับแต่อย่างเงี้ย ถ้าจะตีลงที่ไหนส่วนใหญ่ผมก็จะชอบตีลงทางลพบุรีอ่ะ นะครับชอบตีลงทางลพบุรี นะครับลพบุรีพวกทางลพบุรีทางอยุธยานะครับทางพิจิตรอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าอยุธยาก็ทางกู่วัดลาดบุรณะนะฮะแต่ผมดูแล้วองค์นี้ไม่น่าจะไม่น่าจะลงทางกู่วัดลาดแต่อย่าลืมนะครับกู่วัดลาดนี่ก็มีเยอะมากพิมพ์เยอะมากนะฮะพิมพ์เยอะมากเลย นะครับกู่วัดลาดนะฮะอย่างนี้ผมน่าจะตีลงทางลพบุรีนะครับน่าจะตีลงทางลพบุรีเข้าใจว่างั้นนะผมเข้าใจว่างั้น นะครับแล้วพระสวยพระเก่าฮะนะครับพระสวยพระเก่าแล้วก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้นะครับนาคปกนี่ก็ปกป้องคุ้มครองป้องกันนะฮะเนื้อชินนี่ก็ชินนี่คือชนะอยู่แล้วนะฮะชินนี่คือชนะอยู่แล้วนะฉะนั้นนะครับ <coughs> มันก็จะเป็นลักษณะคือว่าเกี่ยวกับด้านคงกระพันชาตรีนะครับแคล้วคลาด นะครับแล้วก็จะมีคุ้มครองป้องกันภัยด้วยนะฮะ พระนาคปกนะครับเนื้อชิน นะครับผมตีลงทางลพบุรีนะนะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้ องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่เขาเลี่ยมมาจริงๆแล้วจริงๆแล้วงานเลี่ยมแบบเนี้ยนะครับ งานเลี่ยมแบบเนี้ยส่วนใหญ่แล้วผมจะเห็นเขาเลี่ยมปากน้ำนะครับแต่องค์นี้เขาเอาเอ่อพระคำข้าวนะฮะพระคำข้าวเลี่ยมเลี่ยมเปื่อย นะครับเอาคำข้าวเลี่ยมเปื่อยก็สวยดีนะก็สวยดี นะครับก็น่าจะเป็นรุ่นสองนะครับน่าจะเป็นรุ่นสองก็ไม่ได้ตีรุ่นหนึ่งหรอกนะฮะก็ไม่ได้ตีรุ่นหนึ่งหรอกรุ่นสองนี่จำนวนการสร้างห้าล้านองค์นะครับ รุ่นหนึ่งจำนวนการสร้างแสนองค์นะครับจำนวนต่างกันเยอะมากนะฮะแต่รุ่นหนึ่งก็เล่นแพงหน่อยรุ่นสองก็ราคาก็ ว่ากันหลักพันนะครับแล้วองค์นี้นี่ เลี่ยมเงินนะครับองค์นี้เลี่ยมเงินนะฮะสวยดีนะครับพระคำข้าวโอ้คำข้าวนี่เด่นมากเลยฮะทางลาภทางเมตตามหานิยมเนี่ย สุดยอดนะครับพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี นะครับสวยดีนะครับสวยดีฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะฮะแล้วก็ได้สมเด็จมาองค์หนึ่งนะครับได้สมเด็จมาองค์หนึ่งนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะฮะ <laughs> ก็ชอบตีลงทางนั้นนะฮะชอบตีกันลงทางนั้นนะครับเนาะเอาที่สบายใจนะครับในการเล่นพระสมเด็จนี่ นะครับเอาที่สบายใจนะครับเพราะว่าสมเด็จก็มีหลายวัดนะครับมีหลายยุคหลายเกจิหลายคณาจารย์สร้างนะครับบางทีก็ใกล้เคียงกันนะฮะบางทีก็ใกล้เคียงกัน นะครับได้สมเด็จมาด้วยองค์หนึ่งวันนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนั้นนะฮะพระนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้มันอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็อย่างไรแล้วนะฮะนะครับคลิปนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อน นะครับคลิปหน้าเราก็คงจะมาว่ากันใหม่นะครับค่อยมาดูกันว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาดูกัน นะครับวันนี้ได้พระมาไม่เยอะนะครับได้พระมาไม่เยอะได้เลี่ยมเงินมาได้เลี่ยมเงินมาสี่เอ่อเลี่ยมเงินมาสามองค์ตลับเงินใบหนึ่ง นะครับ แล้วก็ได้เสือเป็นกระเช้า มาตัวหนึ่งนะครับ ได้สมเด็จมาองค์หนึ่งเท่านั้นวันนี้ได้มาเท่านั้นนะครับอ่ะอย่างไรแล้วนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับ นะผมขออวยพรนะครับให้ทุกๆท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง นะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่ขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคลิปนี้นะครับเซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ